ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องสาวดอยสตอรี่อีกหนึ่งคลิปนะคะ โอ้ยเอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ความวัวยังไม่ทันหาย ความควายเข้ามาแทรกเอาแล้ว เห็นไหมคะ ควันอะไรเอ่ย เสียงอะไรเอ่ย พ่นยุงลายอีกแล้วค่ะ ตอนนี้ไข้เลือดออกกำลังระบาดอย่างแรง แล้วรัศมีห้าร้อยเมตรจากบ้านผู้ติดเชื้อก็จะโดน พ่นซ้ำนี่โดยเฉพาะริมห้วย เพราะว่า ริมห้วยนี่มันจะเป็นโอ้โหดูเถอะ มันจะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงอย่างดีเลยนะ แต่ทีนี้ถามว่าควันที่เขาพ่นเนี่ยมันช่วยอะไรได้ไหมก็คือฆ่าเชื้อเนาะฆ่าเชื้อที่อยู่ในตัวยุงอะ่ะ ก็นี่สาวดอยก็ไม่รู้นะรู้แต่ว่าติดกันเยอะหลายคนแล้วตอนนี้ในหมู่บ้านก็ไม่รู้ว่า ใครเป็นมั่งแต่เขามาพ่นในละแวกนี้ก็แสดงว่าคง คนที่ติดก็คงจะอยู่ในรัศมีไม่ อยู่ในรัศมีห้าร้อยเมตร เนี่ยแล้วก็ลงยาวไปถึงข้างล่างก็ไม่รู้ว่าใครเป็นมั่งแหละตอนนี้นะเออเนาะ ไอ ไอไอโรคบุดบุดวิดวิดก็ยังไม่ทันจะซาดีเลยนะ ซาไปละมันกลายเป็นโรคธรรมดาไปละ เขาไม่ได้เรียกชื่อมันละ แต่ ไอตัวเนี่ยไอโรคประจำถิ่นไอโรคเจ้าเก่าเนี่ยนะไอโรคไข้เลือดออกมาอีกแล้วครับพี่น้อง เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูแลรักษาตัวเองกันดีๆเนาะวันนี้ก็ถือโอกาสอ่ะเก็บภาพบรรยากาศตอนนี้เดินอยู่รอบบ้านนี่แหละสาวดอยเองก็เพิ่งจะฟื้น ฟื้นไข้ฟื้นตัวเนาะ งานผ้าเสร็จก็ ไข้รับประทานเลย <laughs> เฮ้ยแต่ก็ ไม่ได้ปล่อยให้ตัวเองทรุดนะ พยายามที่จะฟื้นนี่มามาไล่ชมธรรมชาตินะคะอันนี้คืออีลอกนะอีลอกอีบุก แต่เขาเรียกอีลอกเนาะ ตอนนี้ก็นี่ มะระนะคะมะระขี้นก กำลังสวยงามโอ้โหยอดของมะระนี่สาวดอยอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำยอดมะระอยู่เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวจะเก็บไปแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีความรู้สึกอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะนะ ก็เลยปล่อยไป แต่เก็บลวกจิ้มน้ำพริกแม่แม่แกเอามาต้มทุกวันนะเมื่อวานนี้ก็เห็นน้ามาน้าแกบอกว่าโอ๊ยปากจืดๆจางๆกินอะไรก็ไม่อร่อยอยากจะกินอะไรขมๆเออมามาเก็บนี่ ฟักทองก็สวยสวยนี่ดูใบ ใบนี่หืมเอามาห่อข้าวได้เลยนะเนี่ยใบใหญ่มาก แล้วดินแถวนี้มันเป็นดินดีแล้วก็ปุ๋ยเยอะเพราะว่าทั้งขี้หมูขี้ไก่อะไรโอ้โห เนี่ยดูฝรั่งฝรั่งขี้นกนี่ดูมันจะเป็นผิวไม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ใบหงิกหงิกงองอ แต่ว่าเนี่ยเยอะมากเนาะ เพราะว่าตรงนี้มัน ดินตรงนี้จะดีปลูกอะไรก็สวยงามนะคุ้มเนี่ย ปลูกอะไรก็สวยงามไปหมดนี่แก้วมังกรของแม่กำลังออกแล้วหนึ่งดอก หนึ่งลูกค่ะหนึ่งลูกกำลังออกเพิ่งจะเห็นเนี่ยลูกแรกของต้นที่ปลูกมา อันนี้ก็เป็นงาขี้ม่อนงาขี้ม้อนหรือขี้ม่อนเนาะตามแต่ว่าใครจะเรียกยังไง อันนี้ก็เป็นกระชายเนาะกระชายอยู่รอบบ้านจะมีแต่สมุนไพร ส่วนอันนี้ก็ไม่รู้ว่ามะม่วงอะไรเป็นอะไรกันบ้างแหละ เนี่ยต้นกระชายกระชายก็อยู่ตรงนี้ไม่รู้สมุนไพรตัวไหนเป็นตัวไหนเขาก็ปลูกกันมะกอกก็มีค่ะแต่ว่าอันนี้จะเป็นมะกอกอะไรนะเขาเรียกมะกอกหวานเหรอ มะกอกที่เขาขายกันอะที่เขาเฉาะเฉาะขายใส่น้ำจิ้มในรถเข็นอะ มะกอกอันนั้นนะหวานหวานอร่อยมันจะมีมะกอกป่ามะกอกเปรี้ยวก็อีกแบบหนึ่งเนาะ อันนี้ก็หอเสียงไก่ขัน ใบขมิ้นเอ้ยไม่ใช่ขมิ้นอันนี้ก็เป็นกระชายเนาะเป็นกระชายหมดเลยขมิ้นตรงนี้จะไม่มีขมิ้นจะอยู่อีกอีกมุมนึง นู่นอันนู้นก็มีทั้งขมิ้นทั้งข่าเนาะใกล้ๆกับคอกไก่ อันนี้ต้นบอนบอนอันนี้ก็กินได้ทั้งยอดกินได้ทั้งหัว สุดแท้แต่ใครจะอยากกินแบบไหนแต่ตอนนี้มันกินกันจนเบื่อแล้วส่วนมากเขาก็จะเอาไว้กินหัวนั่นแหละหัวบอนเอามาแกงอร่อยก็เหมือนเผือกก็คือเผือกนั่นแหละเนาะแต่เป็นเผือก เล็กๆเผือกแคระอะไรแบบเนี้ย ไอ้ถ้าหัวใหญ่ๆหน่อยต้นใบมันก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะถ้าหัวใหญ่ อันนี้จะเป็นบ้านสาวดอยเขาจะเรียกบอนหัวบอนหัวไข่ ไข่แบบเหมือนไข่นกไข่กานั่นนะหัวไข่เล็กๆแต่ว่าไข่มันจะเยอะมาก เราส่วนมากก็จะเอามา ใส่ต้มมันมาต้มจิ้มน้ำพริก ถ้าจะแกงนี่ก็คงโอ้โหนั่งปอกกันละเนระนาดเพราะว่าลูกมันเล็กนิดเดียว โอเคค่ะวันนี้ก็มาอัปเดต สถานการณ์รอบบ้านให้เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเข้าสู่โหมดทอผ้าแล้วก็คงจะได้เห็นแต่นั่งทอจกจมจกจมเนาะ ตอนนี้ก็มีเวลาว่างๆอ่ะก็พาชมพาเลาะ ถ่ายโน่นถ่ายนี่ให้ดูไปเรื่อยก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก subscribe ทุกแชร์ขอให้อยู่ดีมีสุขทุกท่านทุกคนนะคะ อันนี้ถ่ายบ้านอันนี้เป็นบ้านน้องชายนะเจ้าตัวไม่อยู่เจ้าตัวอยู่สิงคโปร์ ขอให้อยู่ดีมีสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะแล้วพบกันใหม่ โอกาสหน้าคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อขอบคุณค่ะ